แผนที่กรุงศรีอยุธยาระบุพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ฉบับนี้ คือผลงานเอกชิ้นหนึ่งของพระยาโบราณราชธานินทร์ สมุหเทศาภิบาลมณฑลอยุธยาในอดีต ท่านเป็นผู้มีใจรักทางด้านโบราณคดี ดังนั้นเมื่อมารับราชการณมณฑลอยุธยา ท่านจึงเริ่มออกสำรวจโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆ ซึ่งยังประโยชน์ต่อการขุดแต่งโบราณสถานในกรุงเก่าและการเก็บรักษาโบราณวัตถุที่ค้นพบ ต่อมาได้รวบรวมนำมาจัดแสดงไว้ที่พระราชวังจันทร์เกษม กระทั่งจัดตั้งเป็นอยุธยาพิพิธภัณฑสถาน ซึ่งปัจจุบันคือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทร์เกษม สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน